อ่าสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม YOKiss นะครับ กับเกม Digimon Rearise นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารเรื่องตู้ใหม่ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะมี WarGreymon X Antibody นะครับ หนึ่งตัวนะ หน้าตู้ไม่แน่ใจว่ามีตัวตัวข้างอีกตัวหรือเปล่า แต่ที่โชว์มาก็แค่มีแค่ตัวนี้นะครับ ที่เข้ามาพร้อมกันก็จะมีตัว MetalGarurumon X เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมาในรูปแบบของไข่นะครับ กิจกรรมที่ใช้ก็คือเป็นการตี Cash Battle นะครับ แล้วก็สะสมคะแนนเพื่อแลกไข่หรือเปล่านี่แหละ แล้วก็มี plugin อะไรอีกมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันต้องรอดูว่ามันได้ทำอะไรบ้างในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวละครใหม่อย่างเดียวนะครับ ว่า สอง ตัวนี้มันเก่งแค่ไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างของตัว สอง ตัวนี้นะครับ โอเค ไปดูตัวแรกนะครับ จะเป็นตัว WarGreymon X นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะ Main Skill จะเป็นโจมตีศัตรู สอง ตัวด้วย damage หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีนี้ไม่สามารถบล็อกได้ และตัวเองโอกาส critical บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า turn นะครับ Sub Skill นะครับ โจมตีศัตรูทุกตัวด้วย damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ buff ของศัตรูมีผลสั้นลง สอง turn นะครับ และมีโอกาสทำให้ติด stun ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ Passive นะครับ สีแดงกับสีเหลือง Power บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด turn นะครับ และตัวเองลด cooldown ลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สอง ครั้งนะครับ และตัวเองทำ damage ใส่สีม่วงได้แรงขึ้น หนึ่งจุดสามห้า เท่า เพราะมีโอกาสสูงที่จะโจมตีใส่สีม่วงนะครับ เอช พี เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ Power หกพันสองร้อยหก นะครับ Defense สองพันหกร้อยยี่สิบสาม Speed ยี่สิบเจ็ด Cross สามสิบห้า นะครับ โดยรวมถือว่าเก่งนะครับ โจมตีแรงมาก ตีตั้ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตี สอง ตัวนะ ไม่สามารถบล็อกได้ และมีโอกาสคิบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดีนะครับ sub skill ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เป็นล้าง ล้าง buff สอง turn ก็พอล้างพวกตัวกันสถานะได้อยู่นะครับ โจมตีทุกตัวด้วยนะ แถมมีโอกาสติด stun ด้วย แล้วก็ลด cooldown ลงอีก บวก damage ให้สีแดงสีเหลืองนะ ก็ถือว่าครบเครื่องอยู่นะครับ ก็แนะนำให้เปิดนะครับทุกคนเลย ไม่ว่าจะผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าแนะนำให้เปิดตัวนี้เลยนะ ก็คือเป็นตัว damage สีแดงที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะ เท่าที่ดูมานะ ก็เป็นตัวกำจัดเม่นม่วง หรือตัวอะไรสีม่วงก็แล้วแต่ ก็คือมันจะตีสีม่วงได้แรงนั่นเอง ก็คือแนะนำให้เปิดนะครับ ตัวผมก็น่าจะเปิดหมดตัวแน่นอน ถ้าไม่ได้ก็ยังไงก็ต้องต้องเปิดให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับจะเป็นเอ่อ เมทัล การูรุมอน X นะครับ อันนี้จะเป็นสีฟ้านะ main skill จะเป็นโจมตีศัตรูสองตัวด้วย damage สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเองโอกาสเคาน์เตอร์บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า turn นะครับ และตัวเองทันทีที่ตายสามารถฟื้นกลับมาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ฟื้นกลับมาเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ sub skill นะครับจะจะเป็นโจมตีศัตรูสามตัวด้วย damage สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวเองเทคนิคบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า turn นะครับ passive นะครับ อีกฝ่ายลบเทคนิค หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ ตัวเองหลบการโจมตีได้ สอง ครั้งนะครับ และ damage จากการเคาน์เตอร์จะแรงขึ้น ห้า เท่านะครับ เอช พี เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสี่ Power หกพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด Defense สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม Speed ยี่สิบเจ็ด Cost สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ มันมาในรูปแบบของไข่ตัวฟรีที่เราต้องเก็บกัน ก็คือแนะนำ ให้ มีมันให้ได้นะครับ เล่น Cat Battle ทำคะแนนแรกมานะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ จะต้องดูอีกทีถ้าไม่ชัวร์อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะ พรุ่งนี้ต้องดูว่ามันจะมาในรูปแบบไหน แต่ที่เห็นมาก็คือมันจะมาในรูปแบบไข่นะครับ ให้ฟักกัน โอกาส เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราได้ไข่ตัวนี้นะ ก็ตัวนี้โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ เป็นตัวป่วน ชั้นดีเลย ก็คือมัน ถ้ามันตายนะ แบบเราต้องใช้ skill หนึ่งเปิดไปก่อนแล้วมันตายอ่ะ มันจะฟื้นขึ้นมาอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันยังใช้ได้ต่อนะครับ ถ้ามันใช้ skill หนึ่งได้อีก มันก็จะฟื้นมาอีก มันก็จะวนไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ดีอยู่นะ ก็เป็นตัวถึก น่าจะถึกอยู่นะ อืม เคาน์เตอร์แรงด้วยนะ อืม โอเค ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับตัวนี้ ลดดีลดเทคนิคฝ่ายนะครับ ไว้ weak สีฟ้าเนี่ยลงตัวนี้ไปก็อาจจะได้เปรียบเลยก็ได้นะ พร้อมลดเทคนิค หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืม แล้วก็มี skill สองที่บวกเทคนิคตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะตี skill หนึ่งก็ใช้สองเปิดหนึ่งก็ได้นะครับ ถือว่าจะตีแรงอยู่นะ อืม เคาน์เตอร์แรงด้วยนะ จะสวนกลับได้ง่าย แต่ก็ defense ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ตัวนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิมันจะมีอะไรใหม่ขึ้นมาอีก Underworld นี่มี Underworld มาใหม่ น่าจะเป็นด่านต่อจาก สิบหก ป่ะ อ่า ชั้นที่ สิบหก ไปนะครับ ก็จะเป็นด่านของพวก X Antibody นะครับ น่าจะนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นใน Japan เหมือนกัน ก็น่าจะเพิ่มด่านใน Underworld เข้าไปอีกนะ อืม มีอะไรใหม่อีก Special เห็นมีตัวเข้าใหม่หลายตัวเลยนะ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกว่ามันจะเป็นยังไงพวกกิจกรรมใหม่ ส่วนมันจะมีนี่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  มี part หนึ่ง part สองนะสำหรับ Cat Battle นะครับ part แรกจะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ แปด นะ ก็จะเจอบอสที่เป็น WarGreymon X นะครับ และหลังจากนั้นอีก ก็จะเป็น MetalGarurumon X นะครับ ระยะเวลาก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะ จากวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันจันทร์ที่ แปด แล้วก็จากวันจันทร์ที่ แปด ถึงวัน จันทร์ที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็น่าจะมีตัวใหม่เข้ามาแล้ว เพราะมันครบประมาณ สิบห้า วันแหละ โอเคนะครับ น่าจะมีเท่านี้ส่วน plugin นี่มาเต็มเลย เป็น plugin อะไรเนี่ย Passive Effect เหรอ บวกสองอย่างเหรอ Boost อะไรเนี่ย ซี ที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Speed สิบสอง ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีดีกว่าเรื่องเรื่องพวกนี้นะ โอเค วันนี้ก็มาแนะนำตัวละครเฉยๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมาเปิดตู้กัน ตัวผมนั้นมีอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เก้าร้อยสี่สิบ รวมกับ Cash Battle อีกก็น่าจะประมาณ เอ๊ะ Battle Park Battle Park ได้ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็เจ็ด multi ผมก็จะเปิดจนกว่าจะได้นั่นเอง โอเคนะครับ พรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวมาเปิดให้ชมนะครับ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้า rate มันออกง่ายเนี่ย ผมก็จะเปิดเลย แต่ถ้ามันออกยากผมก็จะรอเปิดสองทุ่มนะครับ เพื่อรอรับเพชรฟรี เอ้ย เพชรจาก Battle Park ก่อนนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ ตอนนี้ก็ประมาณ สองร้อยหกสิบ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ